เวลามาที่ตรงนี้ ฉันมักจะคิดเสมอว่า คนบางคนนั้นอ่อนไหว และบริสุทธิ์เกินไปที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้ พวกเขาเลยต้องขึ้นไปอยู่บนฟ้า คนคนหนึ่งเคยบอกฉันว่า เขารู้จักเส้นทางที่จะนำเราขึ้นไปหาดวงดาวได้ และเส้นทางนั้น ไม่ได้ไกลอย่างที่เราคิดเลย
นม
จ้า เดี๋ยวเดียว
นม เร็วหน่อยสินม
เฮ้ย
เร็วสิ
รู้แล้วแป๊บเดียว
นม
จ้า มาแล้วเฮ้ย
เร็วสินม
นี่เปรม พูดผิดอีกแล้วนะ บอกว่าหนูไม่ใช่หนุ่ม หนุ่มน่ะเขาไม่ใช่เรียกผู้ชาย หนูอ่ะเขาไม่ใช่เรียกผู้หญิง ต้องหนูไม่ใช่หนุ่ม จำไม่ได้ทุกทีเลย
แค่ no no
Let's go.
หนู ไม่ใช่หนุ่ม ไม่ใช่หนูด้วย หนู
no โอเค no
หนู ไม่ใช่หนู
อืม อืม ตีนสอย ตีนสอย
จินซอย โอ้ Moonstone นี่สามร้อยรูปีเลยเหรอ ลดได้ไหมเนี่ย
ตีนสอย
เอ่อ discount
ตีนสอย
โอ้ย เอ่อ เอ้า สามร้อยก็สามร้อย โอเค I take it.
ลองบูจากกูไหมเฮ้ย อะไรวะมึงเรื่องมันเนี่ยเฮ้ย ถึงเรา เออเนี่ย
หยุดก่อนเดี๋ยว
ลาบ นะ
เดี๋ยว
เว้ย
เดี๋ยว
เยี่ยวใส่หม้อเลยเว้ย อะไรเฮ้ย
เดี๋ยว
เอาคืนมาดิ
หยุดก่อน
เฮ้ย
ลงมาเดี๋ยวนี้นะคุณจะทำอะไรน่ะหยุดนะ
อะไร
หยุดก่อน
อ๋อนี่เล่นพวกเหรอเอาได้ไหนล่ะจะฉี่ใส่หม้อด้วยเฮ้ย
เดี๋ยว หยุดก่อนคุณเดี๋ยว หยุดก่อนโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หยุด
อ๋อนี่พวกเหรอ
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนคุณ
ได้นี่พวกจะฉี่ใส่หม้อเลยล่ะหม้ออะไรอะ
นี่คุณฉันเป็นคนไทยโอเคไหม นี่มันอะไรกันฮะ ฉันพอช่วยอะไรได้ไหม
อยากช่วยเหรอ เนี่ย ไปตบกระบาลนี่แก่นี่หน่อยดิ มันเอากล้องผมไปเห็นป่ะเนี่ยกล้องผมอ่ะ
เฮ้ย นี่ฉันว่านะมันต้องเข้าใจผิดอะไรกันแน่ๆเลยเพราะปกติอะคนที่นี่เขาไม่เอาของใครไปอย่างนี้หรอก
อันนั่นอะไรในมืออ่ะกล้วยทอดเหรอ เออคุณเว้ย
นี่ ใจเย็นๆ หยุดตรงนี้ก่อนนะอยู่เฉยๆด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันมา อยู่เฉยๆนะ
Kripaya उसले तपाईंहरूको विश्वास टुटाउनु खोजेको होइन उमाटेको छ। कृपया गर्नुहोस्, कृपया। धन्यवाद।
นี่คุณหยุดเฉยๆ อ่าเนี่ยกล้องคุณเอาไป
ทำไมมันคือง่ายๆอย่างเงี้ย
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าเข้าใจผิดกัน ลุงคนนี้เขาไม่ได้อยากได้กล้องของคุณหรอกแต่เขาไม่อยากให้คุณไปถ่ายรูปในร้านเขาเพราะกลัวบาป
บาปงั้นเหรอ
ใช่ก็คุณเมานี่คนที่เนี่ยบางคนเขาถือว่าเช้าๆอย่างเงี้ยไม่ควรให้คนเมาเข้ามาเป็นลูกค้าคนแรกมันจะทำให้ของเขาขายไม่ได้แล้วเนี่ยคุณนะทั้งเมาเหล้าทั้งไม่ถ่ายรูปอีกมันยิ่งทำให้ร้านเขาเจ๊งไปใหญ่เลย
ชื่ออะไรเรียกว่าบ้า บ้าเปล่า
เออน่ะยังไงฉันก็เอาคืนให้แล้ว นะอ่ะ
เดี๋ยวก่อน มือไม่ว่างไม่เห็นเหรอ เออ มา
แต่มีข้อแม้นะว่าห้ามเมามาถ่ายรูปร้านเขาอีก เข้าใจไหม
วันนี้ไม่เอาเรื่องก็ได้ แต่ฉันขอให้ร้านนี้มันแจ้งเว้ยมันแจ้ง
นี่
แจ้งเว้ยแจ้งเว้ยแจ้งแจ้ง
หยุดก่อนมาก่อนหยุดก่อนคุณนี่ฉันบอกให้หยุดนี่ถ้ามีเรื่องอีกฉันไม่ช่วยคุณแล้วนะ
ได้ ไปก็ได้
ดีๆนะคุณ ไปดีๆนะ
หาเรากินก็ได้
Uh, you. Okay. I go now, okay? But this is and one, two, smile.
โอ้ยนี่ เจมส์เดี๋ยวพลอยขอแวะซื้อส้มหน่อยนะ
อ่าได้งั้นเดี๋ยวผมซื้อโมโม่ฝากแม่นะ
อ่า เออโอเคเจอกัน
เนี่ย เฟิร์น เมื่อกี้นะผมอ่ะ ลืมบอกคุณว่าผมเนี่ย ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน มีอะไรเนี่ย จะช่วยก็บอก ได้ แล้วที่ช่วยเมื่อกี้ ขอบคุณนะ
ทำไม ถามอะไร ทำไม
รู้ไหมเปรมเนี่ยมัน moonstone จริงด้วย
ไม่รู้หรอกครับ ผมรู้แต่ว่าจะผ่ามายังไงถ้าเด็กมันกลืนไอ้ก้อนนี้ลงไป
เดี๋ยวเหอะ นี่นี่ ดูเหลือบสีนวลๆนี่สิ มันมาจากแร่อันใบนะถ้าเกิดว่ามันมีอยู่บางๆอ่ะมันก็จะเป็นสีฟ้าแต่ถ้ามันมีอยู่หนาๆมันก็จะเป็นสีนวลเหมือนดวงจันทร์ไง เนี่ยแล้วเชื่อไหมว่าคนยุคโบราณอ่ะเขาเชื่อกันว่า moonstone อ่ะมันเป็นเกล็ดจากดวงจันทร์แล้วก็ถือเป็นหินแห่งความรักเชียวนะ
เหรอ ความรักเหรอ
อืมใช่นี่ moonstone เป็นรัตนชาติที่ทรงพลังแห่งความรัก มันมีพลังอบอุ่นและนุ่มนวลดังดวงจันทร์ moonstone สามารถแสดงอารมณ์แทนผู้เป็นเจ้าของได้ หากยามใดที่เจ้าของตกอยู่ในห้วงแห่งความรัก moonstone จะส่องแสงสดใสเป็นประกายขึ้น นี่ไงตามตำราเขาว่าอย่างนี้
ไหนขอดูชัดๆสิ อืม ก็คงจริงอะนะ เอ หรือพลอยกำลังมีความรักนะ เอ๊ะ ตกหลุมรักผมหรือเปล่า
นี่นี่ให้มันน้อยๆหน่อยเปรม ถึงเราสองคนจะสนิทกันแค่ไหนอะนะ แต่ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน และยิ่งฉันอยู่ที่นี่ในฐานะผู้อาศัยแล้วก็เธอไม่ควรจะพูดเล่นอย่างนี้เลยนะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ เข้าใจชิบหายเลย
ฮะ อะไรนะ
ก็ชิบหายแปลว่ามากๆไม่ใช่เหรอครับ
ใช่เปรม แต่ชิบหายมันเป็นคำไม่สุภาพจ้า
แล้วชิบเป่งล่ะ
ชิบเป่งก็ไม่สุภาพ นี่อย่าไปพูดกับคนไทยที่ไหนนะ ไม่งั้นจะโดนเตะปากไม่รู้ตัว
<laughs> อย่าไปพูดว่าคุณพลอยสวยชิบหายเลยใช่ไหม
นี่นี่ทำอะไรอยู่ก็ทำไปไม่ต้องกลัวเลยนะ คุณหมอเปรม
จ้าคุณพลอยสวยชิบเป่งเลย
อยากโดนต่อยเหรอ อยากโดนต่อยเหรอ
สวยชิบเป่งเลย